เรื่องมีอยู่ว่าเกือบตายเพราะทำกระทง ห้ามงงกันใช่ไหมแค่ทำกระทงทำไมถึงเกือบตายเออมาเดี๋ยวเล่าให้ฟังเรื่องมีอยู่ว่าแต่ก่อนจะว่าเนี่ยขอเล่าประวัติกระทงสั้นๆให้ฟังก่อนสักกระจิ๋มหนึ่งแล้วกันจริงๆแล้วเนี่ยไอประเพณีลอยกระทงเนี่ยมันเป็นประเพณีโบราณของอินเดียก็คือไทยเขา import มาอีกทีนึงนั่นแหละแล้วก็ก๊อปต่อกันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วนึกออกไหมตำนานวันลอยกระทงเอาเข้าจริงมันก็มีเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าจะหยิบมาเล่าให้ฟังสักหนึ่งเรื่องที่โดนัทรู้สึกว่าถูกใจละกันเออเปล่าเราคือกูขี้เกียจเลื่อนอ่านอะไรแล้วอันนี้มันอยู่อันแรกเออ ตำนานนี้เนี่ยเขาบอกว่าวันลอยกระทงเป็นการบูชาพระพุทธบาทนะเกี่ยวข้องกับการบูชาพญานาคซึ่งมาจากพระพุทธชาดกเรื่องหนึ่งก็คือการตรัสรู้เรื่องของพระพุทธเจ้าขณะที่พระพุทธองค์เนี่ยกำลังประทับอยู่ที่ต้นโพใกล้แม่น้ำแห่งหนึ่งเนี่ยก็มีนางสาวสุชาดานี่เออได้มาถวายข้าวถาดทอง <laughs> ขายได้เท่าไหร่วะเนี่ยขณะที่พระพุทธเจ้าเสวยหมดแล้วเนี่ยก็นำถาดมาลอยน้ำ
อ๋อ สวัสดีครับชาวเน็ต <laughs> ผมพระพุทธเจ้านะครับ หรือรู้จักกันในนามสิทธัตถะ ไม่ดีต้องบอกว่าผมสิทธัตถะรู้จักกันในนามพระพุทธเจ้านะครับ sorry สลับกันนิดหน่อยนะคะ ก็ผมอยากจะอธิษฐานว่าหากวันใดจะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าได้ ขอให้ถาดนี้ลอยทวนน้ำขึ้นมา อ๋อ ปรากฏว่าถาดนี้ก็ลอยทวนน้ำขึ้นไปถึงสะดือทะเลเลยเหี้ยกูนึกว่าเป็นปลาแซลมอนเออ แล้วมันก็จมถูกทองหางพญานาคผู้รักษาเพดานด้วยนะ เพดานอะไรละบาดาล <laughs> พญานาคจึงหันมาบอกว่าอะไรมาทิ่มตูดกูนะฮะอ้าคิโมจิไม่ใช่อะไร <laughs> กูจะได้บุญไหมเนี่ย โอ้ยเอามาเล่าให้เขาฟังกะจะแบบเออได้ปงได้บุญบ้างไม่อะไรเล่นพระเล่นเจ้าความค่ะจะนะจงเจริญเนี่ย แล้วพญานาคก็ขึ้นมาหาพระพุทธเจ้าแล้วขอให้พระองค์ทรงประทับรอยพระบาทไว้บนฝั่งแม่น้ำนะจ๊ะ แล้วเพื่อให้พวกตนเนี่ยได้ขึ้นมาสักการะอะไรประมาณนี้ หลังจากนั้นสาวใช้ของนางสาวสุชาดาเนี่ยก็ได้พบเห็นจึงไปบอกกับนางสุชาดา และนางสุชาดาเนี่ยก็เลยนำถาดใส่ดอกไม้พวกเครื่องหอมแล้วก็มาสักการะพระพุทธบาทนะมันก็เลยเป็นประเพณีลอยกระทงต่อมาเนาะ เออซึ่งประเพณีลอยกระทงเนี่ยมันก็คือมีมาเพื่อบูชาพระพุทธบาทนั่นแหละเอาง่ายๆ และพอเหตุนี้เองนะคะโดนัทก็เลยอยากที่จะเป็นคนดี หลังจากตกนรกปอยเปตมาแสนนานช้านานแบบโอ้โหหลายสิบชาติหลายสิบภพเหลือเกิน อยากจะลอยกระทง อยากจะระลึกคุณแม่น้ำคงคา แต่ว่าซื้อกระทงไปลอยมันไม่เก๋กูดไงนึกออกไหมเลยเสือกอยากจะกระแดะทำเองนะคะ เออก็เลยเดินเข้าไปในป่ากล้วยแถวบ้านกะที่จะไปตัดเอาใบตองกล้วย แต่เดินไปสักพักหนึ่งก็รู้สึกเหมือนว่ามีใครกำลังเดินตามหลังอยู่ แต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรมากมายตอนแรกก็นึกว่าเอ๊ะกูหูไม่ดีหรือเปล่าวะเลยเดินไปที่ต้นกล้วยต้นหนึ่งเพื่อจะตัดเอาใบตอง แต่พอมองขึ้นไปข้างบนเท่านั้นแหละรู้ไหมกูเจออะไร กูเจอ เจอกล้วยไงสีขาวแบบสีขาวกล้วยที่ไหนสีขาว สีเหลืองนวลชิบหายโคตรน่ากินเลยเออแต่ช่างมันเถอะ ตอนนี้รู้สึกมันเงียบมากเลยรู้สึกแบบวิววิวลมพัดแรงขนลุกซู่ เออ กูน่าจะปวดขี้แหละไม่มีอะไร ในระหว่างนั้นเองกูก็รู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างมันกำลังเคลื่อนที่ตามอยู่ตลอดเวลา พอกูเดินปุ๊บมันก็มีเสียงเดินตาม พอโดนัทหยุดปุ๊บมันก็หยุดตาม แต่ก็เดินต่อไปเพื่อให้แน่ใจว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้หูฝาดใช่ไหมวะ เออ แต่มันก็เป็นตามที่โดนัทคิดไว้เว้ย กูไม่ได้หูฝาดจริงๆ กูเลยหยุดแบบจริงจังเลยตอนนั้นอ่ะ เออ แล้วกูก็แบบบอกว่าถ้ามาขอส่วนบุญเนี่ยก็ขอกันดีๆ ขอเลขบัญชีเดี๋ยวโอนให้วัดสาขาไหนก็บอกถ้าไกลหน่อยก็บอกก่อย
ก็บอกก่อน
เออโทษทีเดี๋ยวแม่งไม่คล้อง เออ ก็บอกก่อนเดี๋ยวใช้บัตรเอา เออ แล้วกูก็ตัดสินใจหันกลับหลังไปดู แม่งเอ้ยวิ่งหนีแทบไม่ทัน
Surprise, motherfucker.
เกือบโดนเจ้าของสวนแม่งฟาดกระบาลแล้วเนี่ย